รู้แล้วรู้รอดไปเรียบร้อยโดนเครื่องบินชนตายเอาหน้าป้าเหรอ
ไม่มันกระโดดออกจากหน้าต่าง
เดี๋ยวเครื่องบินชน
ตายกลางอากาศเลย
ตายตายตาย ขอลองดู sniper ดูหน่อยละกัน ถ้าเราตายนะครับมันก็ไม่รู้แหละ คือมันมีคนมายิง snipe แน่แน่
นั่นไง
มีไหม เฮ้ย เฮ้ยไม่มีจริงดิ บ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย ชิป มันไป ต้องข้างหลัง
ได้แล้ว
มีอีก เฮ้ยไอ้
เขามาจุดไหนลูก
มันติดตรงแถวๆป้า
นี่ไงป๋าเก็บได้สอง
อ้าว มีเหรออ้าว ไอ้เกือบแล้ว
รีบไปเร็วมันอยู่ตรงนู้นไอ้บ่าว
เออเพื่อนวิ่งไปนั่นแหละ นายรู้หน้าที่ของนายมันต้องสไลด์ลงไป ทางซ้ายมีแน่ โอ้ มัน อยู่บนขวาวะเพื่อน นั่นแหละเรียบร้อยกูโอ้โห ขำอ่ะอาจารย์ บินต่อหน้าด้วยปั๊บไปต่อหน้าต่อตา
แต่
ระวังนะตรงนี้มันเถื่อนนะ ตรงนี้เถื่อนนะ ลองวางระเบิด มันจะโง่มาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาเอเหรอ
เฮ้ยรอบนี้มา ข้างบน
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่รอบนี้มาอีกว่ะ โอ้ยสวย มาระวังเดี๋ยวมันอาจจะแบบ อาจจะหลอกข้างหลังข้างหลังมา มึงโดนทุนระเบิดสมน้ำหน้ากูว่าแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้คนไม่มองทาง
มันวางเอง
จุดบีครับจุดบี นี่ จุดบีว่ะ กูไปทางข้างล่างดีกว่า ระวังระวังระวังตรงนั้นมีดัก โอ้โหไม่กลัวโลกเลยเหรอ ยิงปืนพกใส่พ่อผม ป้าหมอมันไม่ได้ยิงไม่ได้ ดูอาจารย์มาแล้วกู มันลงมามันหาป้าไม่อยู่ไหนวะแล้วมันก็ยิงมั่วๆเฮ้ยไหนวะ Come on and do it come on กูวางไว้มันต้องทำต้อง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โดน
อุ้ยลงบีเต็มเลยลูกบีสามเลย
เฮ้ย กี่ตัวนะกี่ตัวนะ กี่ตัวนะ กี่ตัวนะ แล้วกูยังแค่ปืนพกนี้อ่ะ โอ้
จุดดีจุดดีจุดดี
จี๊บ คืออยากไป กูยังปืนพกก็ยังได้
เร็ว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  นั่นไงเดี๋ยวลูกเลย
กูลงมาแล้ว
21 วิ
ไป
เออกู้เลย
ไปเพื่อนขอตัวแทนตัวตายด่วน
กู้
ปามกอะ เพื่อนปา ไม่ เพื่อนสู้เขาเพื่อนกูท่าน ก็ได้ท่าน ดีดี
เออ
เยี่ยมโอ้โห
โอ้โห5 วิสุดท้าย
โอ้ ทีมเรามันเก่งๆนะวะ เด็กดีใจไอ้
Defend the objectives. They have the bomb.
แม่หนูกำลังดีใจอยู่ ผมไม่ได้เปิดอันนั้นมั้งปืนฟังไม่ออก
เอ้า
โดนอะไร
<laughs> ระเบิด
โดนระเบิดใครเฮ้ยวิ่งมาแล้ว
ฝั่งตรงข้าม
สู้ไหวไหม ฮะ มาเนี่ยนะ
อืม
ผมต้องเตรียมพร้อม
เฮ้ยใส่มีด เอ้ย
The bomb has been planted.
หนูฉันรู้ว่าปืนแกดี ยืมหน่อย ไอ้ปืนนี้ซะด้วย ดักตรงไหนวะ เครื่องสแกนชาตินี้ก็ไม่เคยพกมาผม
18 วิ
ดักมุมสูงอ่ะ เฮ้ย รู้แล้ว
It's all up to you now. Finish the mission.
รู้แล้วรู้ตำแหน่งกระสุน รู้ตำแหน่งกระสุนปืน ไอ้กระสุนมันจิ้มจากข้างบนรู้เลยที่เดียว
ไอ้เหี้ยอย่าเด็กดีใจจัง
Nice work. Get ready for the next round.
โอ้ คำแนะนำเลยอย่าวิ่งไปตรงกลางอ่ะ
ใช่ใช่ลูกจากกันตรงนี้อะปะ
มา ขวามาละ วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไปตายไม่มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เห็นแล้ว ขวามาแน่เลย
ไปวางระวังใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เดี๋ยว
The bomb has been planted.
ไปเลย
ต้องไป สมทบก่อน ไอคนนี้มันเดี๋ยว
นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว sniper อยู่ข้างล่าง กูอยู่ข้างหลังจ้า ไม่เห็น กูอยู่ข้างหลังจ้า
ทำไมอะลูก
ระวังให้ดีเลยระวังให้ดีเลยแหละมันมาแน่ แถวนี้มันเถื่อน บอกตก แน่จริงก็อยู่ได้ แถวนี้มันเถื่อนบอกตรงๆระวังระเบิดครับ ขวา
Nope. Nope. Nope.
ก็นั่นไง ตรงกลางตรงกลาง
รับทราบครับ รับทราบครับ
อื chiba เทพ
มัน team deathmatch หรือมัน frontline ปกติเมื่อกี้ ระวัง วางก่อนเลย วางรอ What the hell มาระวังมันขึ้นบันไดมา มันขึ้นกระไดมา มันขึ้นกระไดโอ้ double kill ขึ้นกระไดขึ้นกระไดมา โอ้ เดี๋ยว ยก แสดงว่าข้างนอก
Friendly Shock RC is ready.
แสดงว่าข้างนอก อะไรก็ไม่รู้ว้าย <laughs> โดนระเบิด <laughs> มีเหรอ มี
Recon.
มาดิ จิบ ว่าผมจะโดนไฟตายผมจะโดนไฟตายระวังระวังระวัง เออดีจะได้ปลาเบิดเข้ามาไม่ได้ เฮ้ย เออมันจะวิ่งเอาผม นี่ ผมเรียกแขกมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
ครับจริงๆเออ
นี่ไง
มิกกี้ครับ วิ่งมา ล่วงอะ มีดแบบ ขึ้นไปข้างบนแล้วกำลังโดดลงมาฝั่งนี้
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
นายเจ้าของอาร์ซีปะ ว้ายเฮ้ยโอ้
มันอยู่ไหนลูก
my god damn God God damn it double kill โคตรโคตรสวย วู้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  สวย ตัวเดียว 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 ไปตัวเดียว ไปยิงก็ได้ ไปยิงก็ได้
อือหือ
ไป ตัวเดียว ตายแล้ว ตายแล้ว ตัวเดียวเรียบร้อยล่วง โหลุ้นลุ้นเยอะลุ้นมากลุ้นมาก โอ้โหมาอย่างนี้
ตายเพราะระเบิด
เนี่ยมีดฟันไม่โดนอ่ะโคตรกากเลยอ่ะเหรอ มา เข้าข้างแป๊บลิงรอครับ แบบนั้นแหละครับ แบบนั้นแหละ เอาแล้วก็วิ่งกลับ ระวังนะ <coughs> ยิงกันแล้ว sniper ข้างบนเหรอ <coughs> ได้เลย มาระวังข้างมา ข้างบนใช่ไหม ข้างบนใช่ไหม ดาวไปเฮ้ยข้างซ้ายมา เห็นนะจ๊ะ
อือหือ ตัวกลางบ้านตัวกลางบ้านตัวกลางบ้าน
ด้านขวาก็มา
อือหือ ในบ้านในบ้านในบ้านกำลังเข้า
ปัง
โอ้เก็บสองจ้าบุกเข้าบ้าน
โอ้ย ผมเก็บ3เก็บ4ผมยังไม่โง่เลย
นี่ไง
มาลองนะตรงนี้ด้านขวาตรงกลางเริ่มมาแล้ว
นี่ไงจ้า
โหเดือดกันมากพวกเราสองคนอะไรมายุยยุยอะไรวะ
เล่นอยู่กับกลุ่มเทพ
อยากกินผัดกะเพราเหรอวะ ผัดกะเพรา ขอบคุณที่ทำให้
อือหือตัวกลางตัวกลางตัวกลาง ตัวกลางรถบัสลูก
ตายหมดครับ ตายหมดครับ คุณลองยิงให้รถระเบิดไหม
อือหือ ซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งครับ
ตาย ใครบอกซ้ายซ้ายอะไรนี่ผมยิงเรียบหมด
ทำไมออกมาให้ลูกยิงเล่นๆอ่ะ
โล่งเลยอ่ะเงียบกิ๊บเลย
อือหือซ้ายซ้ายซ้ายสามเลยซ้ายสาม
ไปกันเลยกระสุนหมดขอนี่ก่อน ดิง เซ็นชื่อก่อน ออกมาเจ ถ้าป้าตายเรียกกำลังเสริมได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งผมว่า ปล่อยให้มันตายอย่างสงบอ่ะหมาไปกัดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเรียบร้อยโดนเครื่องบินชนตายเอาหน้าป้าเหรอ
ไม่มันกระโดดออกจากหน้าต่าง
เดี๋ยวเครื่องบินชน
ตายกลางอากาศเลย
อยากเห็นอ่ะอยากเห็นอ่ะ
ลูกต้องดูอ่ะมันลอย แล้วเครื่องบินมาจากไหน
ดีอัดเอาไว้นะอัดเอาไว้นะ
อยู่ในบ้านนี่เหรอ
บนบ้านชั้นสองชั้นสอง มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันรู้ว่าเรากำลังมา วัด triple kill แบบงงๆ What's going on? What the oh โดนระยะ100 เมตรยิงตายครับ ผมบอกเข้าทางหลังบ้าน มาดิ วิ่งเข้ามาวางทุกอย่างวางทุ่นระเบิดตอร์ปิโด ไประวัง นั่นไง ทำงานดีจังวะให้ไวตามิวหนึ่งขวด เอาโดนแฟนตายคนกลาง <laughs> ผมบ้าเลยตายกันหมดเลยเหรอ วิ่งขึ้นไปไม่ยากหรอก
โอ้โห
เฮ้ยข้างบนนี้ใครก็ได้วิ่งขึ้นมาช่วยหน่อยดิ โอ้ยยิงได้ตอนที่มันหนีออกไปแล้วโอ้ยมันจะนำแล้วเพื่อน แล้วเพื่อนก็ตายลงไป ไม่ได้ถามเพื่อนโลกวัดฮะ ผมยิงอะไรไป โอเค บุกลุก บุกลุก ไง ไม่รู้จะยิงมาจากไหนอะ ใครก็ได้ไปยืนต่อถ้าตาย ใครก็ได้ไปยืนต่อถ้าตาย
ครับนะ
ผมเอง อยู่ไหมระวังวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ไม่ เราสูญเสียจุดนั้นไปแล้ว ใครก็ได้วิ่งเข้ามา
โอ้ย
เก้าแต้ม ไหนวะ หนึ่งกูไม่อยากโดนยิงตาย เวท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  เดี๋ยวมันขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วเหรอยังไม่วะ เฮ้ยเฮ้ย
ดักไก่ได้สองจ้า
ระเบิดอยู่นี่เจอตัวระเบิดแล้ว
อยู่ไหนลูกฝั่งไหน
อยู่หน้าเราเนี่ยเนี่ยตัว X เนี่ย ระเบิดอยู่นี่จ้ะ กูไม่รู้กูวางไว้ก่อนนะถ้ามันโดนก็ดี
ใครวางเราวางหรือเขาวาง
เขาวาง กูไม่รู้กูวางไว้ก่อนนะถ้ามันโดนก็ดีตา อยู่ไหนตัวใจ
ห้องหมดห้องหมดห้องสมุด
ห้องสมุดเหรอ ไม่บอกวะอ๋อไม่ ไปยิงเลยมันหมุนอยู่มันหมุนตัวอยู่ดูด้านขวา reload ก่อนแล้ววิ่งไปด้านขวาเพื่อนยิง อ๋อมันหลบมันหนีไปเราจะไปอ้อมด้านซ้ายอ้อมด้านซ้าย โอ้ทะลุคอมยิงทะลุทุกอย่าง จังหวะนี้ไปหาเพื่อนเพื่อน reload พอดี เพื่อนเสริมหน่อย
โอ้ย
เพื่อนเสริมยิงโอ้โหยื้อกันยัง เพื่อนแนะนำให้เพื่อนวิ่งหนีไปไกลๆปีนี้ นี่หนีไปให้ไกลที่สุดมันอ้อมขวามามันนั่นแหละคิดถูกดีมาก
เย
หนีไป
้ เครื่องบินกระโดดลงมาหนึ่งตัว
ถ้าผมได้ยินเสียงกระจกแตก ใครวาง
เงียบ
วิ่งออกมาแล้วครับคนดูรออยู่ครับคนดูรออยู่ครับออกมา
โอ้โห
ตายเหรอ
ใครขึ้น
สวยว่ะเอาไม่น่าหลุดโฟกัสเลยบ้าเอ้ย
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับกูมีลูกซองกูบอก ตอนหลัง
เพื่อนใช้สไนยิงสองสามตัวเลย
เมื่อกี้แบบเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
หนึ่งจ้า
แล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมไอคนที่บอกว่ายิงได้หนึ่งเนี่ย ระวังมาไม่ทางฟ้ามาทางฟ้ามา ห้องหมดปลาแล้วปลาเป็ดมา จะฆ่าพ่อ <laughs> กูรู้ ปลาเป็ดเราต้องซ่อนนี่ก็วิ่ง ก่อนนะ
ไอ้บ้า เดี๋ยวป้าชาป้าจะพาปนกิจมัน
เพื่อน
ต้องดักอย่างเดียวเลยพวกนี้
วิ่งมาแล้วเพื่อน ลองไปก่อน ว้าวว้ายไม่ไหวแล้วเอาบ้างนี่เอามีดบ้างนี่มึงวิ่งมาสักตัวดิวิ่งมาสักตัวดิ ไหนเปอร์ก็เปอร์ดิวะเปอร์หลบกักเอาดิเฮ้ย ไม่กล้าว่ะ ไม่กล้าว่ะเข้ามาเลย คิดว่าคิดถึงว่า มาดิสักรอบนี้ อยากเจอมีด อยากเจอมีดแล้วจังเลยอยากเจอมีดแล้วจังเลยดาบก็ดาบดิวะ คาตาโน่คาตาโน่ คาตาโน่เดี๋ยววะ ขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยอย่างนี้ผมได้ใช้มีด
Friendly Shock RC is coming.
รถ ช็อกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย
ไอ้ขามาขามาไอ้ขามาด้านล่างลูก
มา แขวคาดกลัว กลัวเลย น้ำแข็งนะน้ำแข็งนะ ไอซี่สับยองนะไอ ยองได้วะ